วันเกิดของ ของเพื่อนเรานะคะ วันเกิดของตุลนะคะลูกคาบูนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะร้องเพลงให้คาบูฟัง พร้อมๆกันลูกหนึ่งสองสาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ก็ขอให้น้องคาบู หรือน้องตุลของเรานะคะ มีความสุขนะลูกนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เรียนเก่งๆ มีสุขภาพดีนะ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของคุณพ่อคุณแม่ เป็นที่รักของเพื่อนๆ และที่สำคัญเป็นเด็กดีของคุณครู ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy birthday to you อ่ะแถวที่หนึ่ง หนูเข้าแถวตรงนี้ดีกว่า คาบูยืนตรงนี้ อ่ะ อ่ะ อ่ะรับเลย รับเลย อ่ะรับ ให้ให้คาบูหยิบให้กันนะลูกหนึ่งหยิบไปเลย หยิบเลยหนึ่งชิ้น หนูหยิบสองมือสิลูกเวลาหยิบของให้เพื่อน เออ หยิบ ขอบคุณเพื่อนด้วยนะ อ่ะเด็กๆเงียบๆก่อนลูก อ่ะแถวที่สองต่อเลยลูก อ่ะอนุญาตให้ทานได้เลย ให้ทานห้านาที อย่าทำหกนะคะ เออ ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับเพื่อนด้วย เอ้ยอวยพรวันเกิดเพื่อนหน่อยดิ โอ้โห มารับของเพื่อนไม่อวยพรเลย ขอให้มีความสุขอะไรก็อวยพรได้ลูก อ่า อ่า ต่อแถวที่สามมา ทานได้เลยให้เวลาห้านาทีเลย เดี๋ยวเรียนต่อ
ที่มา
เออ
ขอให้มีความสุขนะ
เอออวยพรเพื่อนหน่อย อ่ะแถวที่สี่มาลูก มาเร็ว อ่ะช่วยหยิบ อ่ะหยิบหยิบ อืม เออหยิบหยิบให้เพื่อน หมดยังแถวที่ห้ามาซีเคแถวซีเคมายัง แถวนู้นมายัง มาเร็วลูก เร็ว เป็นขนมอะไรนะเค้กขับเหรอ เค้กอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ คัพเค้กเออคัพเค้กเค้กคัพเฉยเลย อ่ะเร็วๆมาทานได้เลยหนูเวลาทานไม่ต้องคุยเสียงดังสิลูก เวลาทานไม่ต้องคุยเสียงดังสิคะห้องอื่นเขาไม่ได้ทานอย่างเรานะลูก
ไม่มีช้อนไม่มีช้อน
เออ อวยพรเพื่อนยังซีเค
ขอให้คำบูมีความสุขนะ
เออแล้วทำไมเออ
แล้วให้ของขวัญวันเกิดคำบูไปแล้วด้วย
โอเคครับ
กล่องดินประมาณ
โอเคโอเคโอเค
กล่องเหล่าดินสอร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อ่า โอเคโอเค
พอมีความสุข
อ่ะ
คาบูคาบูนึกว่าเราอ่ะนึกว่า
โอเคนะคะที่เหลือคาบูก็กินด้วยลูก นะคะที่เหลือหนูจะให้คุณครู ในสายชั้นหนูก็เดินไปให้ได้เลย อ่ะเชิญค่ะอ่ะขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ ลูกชายคุณครู